วันนี้ก็มาอยู่ที่ร้านอาหารเวียดนามเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้สั่งเป็นซูชิเซตที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็สั่งเป็นเฝอมากินนะเป็นเนื้อนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ วันนี้หน้าตาจะง่วงนิดนึงนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย เพราะว่าขึ้นเวรดึกมาหลายวันแล้วมันนอนไม่หลับ ทุกคนคือน้ำซุปมันแทบจะไม่มีรสชาติอะไรเลยเหมือนน้ำต้มเส้นอ่ะ นี่ก็เลยปรุงใส่พริกอันนี้ไปเกือบหมดกระปุกเลยนะ ใส่เป็นปรุงเป็นอีน่าจังไปเลยอ่ะ ใส่พริกหมดกระปุกไปเลย แล้วก็พอปรุงแล้วก็รสชาติดีขึ้นนะคะ และในพริกมันมีความแบบเปรี้ยวๆปลายๆนิดนึงก็เลยไม่ได้ใส่มะนาวเขามีมะนาวกับใบมิ้นท์มาให้นะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ เพราะว่ามันเปรี้ยวในพริกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็ซูชิอะที่สั่งมานะวันนี้ก็คือแบบ จานเซตใหญ่ขึ้นกว่าคราวที่แล้วนะคะ เรารู้สึกว่าร้านนี้ซูชิโอเคเลยอะแต่ว่า อาหารอย่างอาหารเวียดนามอย่างเฝอเนี่ยรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวของเรายังอร่อยกว่าอยู่นะเพราะน้ำซุปอะเหมือนน้ำซุปเรามันจะหวานกลมกล่อมกว่าเนี้ย แต่ถ้าเป็นสั่งอาหารอย่างคราวที่แล้วที่เราสั่งอะที่เป็นเป็ดทอดอะ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อาหารเวียดนามแท้อะ เราก็เลยมาซ้ำแล้วก็อยากสั่งอาหารเวียดนามแท้นะคะ จริงๆพยายามถามเขาว่ามีอาหารเวียดนามอย่างอื่นอะไรแนะนำอีกบ้างเขาก็ แนะนำแต่เฝออย่างเดียวอะไม่รู้ว่าอย่างอื่นไม่มีหรือว่าไง แต่มันก็จะมีพวก อะไรนะเหมือนปอเปี๊ยะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากสั่งนะ ก็กินเสร็จแล้วนะคะทุกคนคือ อันเนี้ย ให้คะแนนประมาณ5 เต็ม 10นะคือน้ำซุปมันไม่ค่อยอร่อยอะ แล้วก็อันนี้ก็ได้อยู่นะแต่ถ้าเทียบกับของไทยของไทยก็อร่อยกว่าสดกว่าอยู่ดีแต่ว่าถ้าเทียบกับของที่นี่ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะก็คง ไม่ได้มากินร้านนี้ในเร็วๆนี้อีกนะเพราะว่า เอียน ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบาย